สิ้นสุดการรอคอย Titan TV Man ปรากฏตัว มอบความพ่ายแพ้ให้กับ Scientist Toilet เก่งนักใช่ไหม แกน่ะ งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง เฮ้ย นี่มัน ต้องหาอะไรปิดไว้แล้ว ไม่นะ ไม่นะ Titan Cameraman อย่านะพวก ถอยออกมา เดี๋ยวฉันช่วยเอง ถอยออกไป อย่า นี่นะ นี่ นี่ อยู่ได้แล้ว Titan Cameraman งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง เอื้อ เฮ้ยไอ้จีแมน อย่าเอื้อเอื้อ สบายเหมือนกันไม่ต้องลงมือเอง นี่แน่ เฮ้ยอะไร ไอ้มดปวก เดี๋ยวมันก็โดนเฮ้ย ใครนะ ใคร เอาแล้วไงลูกพี่ อย่าบอกนะว่ามันจะมา Titan TV Man มา ไม่ต้องตกใจเรามี Titan Cameraman อย่าไปกลัวมัน ให้มันมาเลย เอาไงกันต่อดีครับลูกพี่ งั้นใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้ว หน่อยเด้จีแมนไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ฉันมาช่วยแล้ว Titan Cameraman เอาไปกินนี่แน่นี่แน่เปิดก่อนได้เปรียบนี่แน่เปิดก่อนเหรอ เอาไปก่อนหนึ่งข้างเอาไปก่อนอีกข้างหนึ่งนี่ไง แกต้องตาย เจ้า Scientist Toilet ถึงเวลาตายของแกแล้ว นี่นะ ฉันจะกลับมาแก้แค้นแก ยังไม่ตายเหรองั้นเอานี่ไป อย่า ตายยากตายเย็นจริงๆนะไอ้แกหัวส้วมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่ร้ายZEZZERด้วยนะสุดยอดมากเลย Titan TV Man โอ้โหทำหน้ายิ้มไปหนึ่งทีโคตรเท่